ก็ต้องนะครับกราบสวัสดีนะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง Coin Channel กันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ครับใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับแบบในคลิป เพื่อนๆต้องดูให้ดีๆนะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับ ทางช่อง Coin Channel ของเรานะครับรับซื้อมาแล้วนะครับเหรียญแบบนี้ เหรียญนี้คืออะไรนะครับเหรียญนี้ก็คือเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับในช่วงสมัยรัชกาลที่ เก้า นะครับผม เหรียญนี้ก็สภาพ ผ่านใช้ มาเยอะพอสมควรนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะเพื่อนๆก็จะเห็นเป็นตราสัญลักษณ์แผ่นดินนะเป็น เหรียญห้าสิบสตางค์ในปีพศสองพันห้าร้อยนั่นเอง ก็สภาพค่อนข้างเก่านะครับแล้วก็ผ่านการใช้พอสมควร ในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปของในหลวงในรัชกาลที่เก้าเหรียญนี้สภาพผ่านใช้ หนักนะครับ ถึงแม้ว่าสภาพผ่านใช้หนักนะครับแต่เหรียญแบบนี้ก็ยังมีราคาอยู่ดีนะครับ ซึ่ง ได้รับมาจากเพื่อน เอฟ ซี คนหนึ่งที่ติดตามรับชมคลิปเรานะครับ แล้วก็ ส่งเหรียญแบบนี้มาขายนะครับ ก็ได้เงินเหรียญละประมาณสามร้อยบาทนะครับ เนื่องจากสภาพเหรียญนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ ว่ามันเป็นสภาพผ่านการใช้แล้วก็เก่านะครับ พอสมควรเลย ถ้าสภาพใหม่ๆสวยๆนะราคาอาจจะพุ่งขึ้นไปถึงห้าร้อยก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ แต่อย่างที่เพื่อนๆ เอฟ ซี เห็นนะครับในคลิป เหรียญค่อนข้างที่สึกนะครับค่อนข้างที่จะสึกพอสมควรแล้วก็ สภาพนะครับค่อนข้าง เยินทีเดียวแต่ทำไม นะครับทางช่อง Coin Channel ของเรานะครับ ให้ราคาสูง เนื่องจากนะครับกระบวนการผลิตของเหรียญนี้นะครับ มันมีจำนวนการผลิตหลักร้อยล้านเหรียญขึ้นไปนะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อมีการผลิตหลักร้อยล้านเหรียญขึ้นไป ก็ทำให้ เหรียญแบบนี้ถูก ผลิตผิดพลาดนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าเหรียญ error coin นั่นเอง เหรียญ error coin ก็ได้แก่เหรียญที่เป็นพระเศียรตรง พระเศียรขวางนะพระเศียรเฉียงต่างๆนานานะครับหรือแม้แต่เหรียญปั๊มไม่ติด ก็ตามแต่ครับ ก็คือเหรียญที่มันสภาพไม่เหมือนกับ ที่เราใช้หรือสภาพปกตินั่นเองเราถึงเรียกกันว่าเหรียญ error coin นะครับ แล้วเหรียญนี้มีความพิเศษยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆมีนะครับสังเกตสักนิดนึงนะครับ จับด้านหัวด้านก้อยมาแบบนี้นะแบบในคลิป จากนั้นนะครับหมุนแบบนี้นะครับ หมุนก็ค่อยหมุนนะครับช้าๆ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ สังเกตเห็นว่าตาสัญลักษณ์แผ่นดินนะครับ หันไปคนละทางกับด้าน โป้นะครับ อันนี้ ก็มีราคารับซื้อเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณสามร้อยบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ นี่นะครับ ดูให้ดีๆนะครับ ก่อนที่จะบอกว่ามีนะครับเหรียญแบบนี้ ครับแลกเงินจริงนะครับได้จริงนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ แปลกแล้วก็มีราคาอย่างแน่นอน สำหรับเหรียญนี้ ดูนะครับ อ่ะโอเค เหรียญนี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนใดมีเหรียญห้าสิบสตางค์ก็รับซื้อเหมือนกันราคาเท่าๆกันแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นกันอยู่ที่ประมาณนี้นะครับตามตลาด ตามกลุ่มนักสะสมนะครับไม่เกินนี้ หรือแม้แต่เพจ ที่มีผู้ติดตามเยอะๆเพจดังๆต่างๆนะครับก็รับซื้ออยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะก็รับซื้อให้ราคาเท่าๆกันนะครับอันนี้ ก็ต้องแจ้งไว้ ดังนั้นนะครับถ้าใครมีนับสามารถส่งมาขายได้ที่ อ่า Facebook นะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่า Coin เอฟ ซี นะครับ Coin เอฟ ซี แล้วเพื่อนๆจะเจอผมอยู่ที่ Facebook นะครับผู้ติดตามก็เกือบๆ สองพัน คนแล้วนะครับเนื่องจาก อ่าเป็น Facebook เปิดใหม่นั่นเอง ใครที่มีก็ส่งเข้ามาขายได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Coin Channel ด้วย และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องกันด้วยในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ